สวัสดีครับ แค่มันนั่นแหละ ท่านพ่อเนี่ยมาแสดงความยินดีกับผมนะครับพี่ๆผมจะไม่ทำให้เสียใจแต่ผมจะดูแลอย่างดีนะ เฮ้ยเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆ FC ครับผมเนี่ยก็เจอพ่อน้องหญิงเนี่ยมาหาผมที่บ้านเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะพ่อน้องหญิงเนี่ยนั่งอยู่บนเปลนะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้หาน้ำเนี่ยให้ท่านเนี่ยได้กินแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผม ก็จะมา เล่าให้พี่ฟังเลยนะว่าผมเนี่ยก็ได้เลิกกับภรรยาผมเนี่ยนานแล้วนะครับพี่ๆแล้วก็เห็นพี่ๆเนี่ยคอมเมนต์ว่าผมมาเยอะเลยนะครับ ก็ฝั่งแม่น้องเอวาเนี่ย เขาเนี่ยมีใหม่ก่อนผมนะครับพี่ๆครับนะก็พี่ๆนะก็ฟังเหตุผลผมก่อนนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งด่าผมนะก็ ฟังผมก่อนนะครับ จริงๆเรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยผมเนี่ยก็ไม่อยากจะออกมาพูดนะครับผม นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาท่านพ่อน้องหญิงเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมาทำอะไรนะครับ พี่ๆตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากๆด้วยนะครับผม นะก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ขอคุณหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคพี่ๆ FC เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาท่านพ่อดีกว่าครับผมนู่นนะครับท่านพ่อนั่งอยู่บนเปลนะครับผมไป นี่นะครับพี่ๆท่านพ่อของน้องหญิงเนี่ย ก็มาหาผมนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ หาน้ำเนี่ยให้ท่านกินเลยนะครับพี่ๆก็ที่ท่านแต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็จะได้กลมกลืน เหมือนคนแบบ ทั่วไปนะครับพี่ๆ FC นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าไปคุยกับ ท่านพ่อน้องหญิงนะครับ ว่าท่านเนี่ยมาทำอะไรนะครับผม น้องเจ้าดีครับ อายุนึกแค่มันนั่นแหละ อ๋อนึกว่าเยอะ อ๋อแกที่มันได้พูดนะนึกแค่แบบนึกแค่ยินดีไปตัวนะ อืม เรียบร้อยอ่ะ มาเว้ย ก็ พี่ FC ครับก็เมื่อกี้เนี่ยท่านพ่อบอกว่า ท่านพ่อเนี่ยมาแสดงความยินดีกับผมนะครับพี่ๆก็ท่านพ่อเนี่ยเหมือนจะ สัมผัสว่า เหมือนสัมผัสอะไรได้บางอย่างนะเหมือนแบบ รู้นะครับว่าผมกับน้องหญิงเนี่ยเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมก็มา ขอแสดงความยินดีกับผมนะครับ นึกแค่บิตุนะนึกแค่เราบิตุนะไม่ใช่มา อืม ฮะ
เดี๋ยวจะมีโอเคนะ
หนูพูดมึงนะแต่งตาดอ่ะ โอ้เลือกไงเพื่อ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ แต่กับข้าวแหละ
อืม
อืม
เอ็นใส่อยู่
อ่า
ดูสัตว์นั่นนะ
ฮะ นั่นแหละมั้ง แกแบบอย่าเอ็นพูมือก็
อืมอืม
อย่ามาอยู่ในพูมือเกี่ยงเสะ
อืม
นะ ไงมาเมื่อกูนี่
อืมนี่อะไรอยู่
เรามากันแน่แล้วสินะ มองใจเหี้ย
อืม
อ๋อ
อยู่คู่นี้นะ
อย่ามาอยู่ในพูกันยี่
อยู่กี่มานาอยู่มา
อืม อย่ามาเมื่อแบบนะพูนะมาไม่ที่หลอย ผมจะไม่ทำให้เสียใจแต่ผมจะดูแลอย่างดีนะ
อืม โอ้ยอะไร
เออเลยอ่ะ ก็ทุกคนท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยก็มาขอแสดงความยินดีกับผมนะครับ แล้วก็ท่านพ่อบอกว่า ดูแลลูกสาวดีๆอย่าทำให้เสียใจนะ อโยมองไอ้เดบันพยานะโอ้คนละโอ้ละตะว่างนะ
อืมโอ้เลี้ยว
จ้าเอาตะว่างท้องแล้วล่ะ อืม ไอ้เรื่องนึงที่เราเคยเล่นเนี่ยนะเยอะนะมันก็รอมา เอลซากีกีอันซายีไม่ใช่มั้ง
อืม
อืมเคยเราไม่ใช่
อืม เดินมาอยู่ที่นะเรียนศาสนา
อืม อืม ถ้าไม่หลีแจ้งกวางขึ้นน้องผ้า
อืม
น้องเลือหลังละทางนั้นละแหน่ เอ้ยมาเอามาเมีย
เออ
อืมอ๋ออ่ะ ก็พี่ FC ครับเมื่อกี้เนี่ย ท่านพ่อน้องหญิงนะถามว่า น้องหญิงเนี่ยอยู่ที่ไหนผมก็บอกว่าน้องหญิงเนี่ยทำกับข้าวอยู่ข้างในบ้านนะครับเดี๋ยว ผมนะครับจะ เข้าไปเรียกนะครับเดี๋ยวจะให้มานั่งคุยนะครับ มานั่งคุยกับท่านพ่อนะเออน้องคุยเรื่องอะไรมันได้คุยนะพวกมึงอ่ะ
มันไม่หรอ
เออไม่ใช่ไม่ด่าเดี๋ยวผมจะให้
อย่าตายว่าอย่าตาย
ท่าน อ๋อในใจเช้าก็ ในมือเบอร์ตายในไทยชัวร์
อืม
ในเมื่อ ก็พี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านพ่อเนี่ยนอนรอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะเข้าไปเรียก น้องหญิงนะครับไม่รู้ว่าน้องหญิงเนี่ยทำกับข้าวเสร็จหรือยังนะครับผม เออไม่นอนหรอกมา
อืม
ท่านเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านเนี่ยนั่งพักก่อนนะ ดีนะที่มีเปลไว้อะเดี๋ยว
ไม่ตายเลยไม่ตาย
เอาคุณเลิกเขาอ่ะ
เออ
บ่นบ่นเพยยา แต่ที่ไหนขนาดน่ะ
เนาะ
เออ
อ๋อ อืม
อืมอืม
เนี่ยทุกคนผมเนี่ยก็ไปตามน้องหญิงเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนั่งข้างล่างนะเดี๋ยวผม
อืมเอามา เนี่ยเอามาอยู่
อันนี้ อ่ะ
อืมแล้วไง ไอ้เนี่ยกว่าอยู่
อืม อะไรแบบมันโหลแบบเอลใส่ยีไม่ใช่
อืมไอ้ใส่ยี่อ่ะพวกมึงเหรอ
ไม่ได้ยังนะ ได้หยุดตัวนะ
แม่บอ
อืม
แม่บอ
เนี่ยเอา ว่า
你在二下
来哪你带了你带了
แต่ยังนปูอย่างนปูเหลี่ยมผู้นั้นมันบ้า
下有个下有呢
แกมามา
嗯
อาม่าน่ะปูอยู่นะทางใจกว่าคนนั้นเรื่องน่ะว่า
嗯
อาม่า
嗯
หนึ่งบ่หนึ่ง น้องหญิงอ่ะต้องพาเดี๋ยวต้องไปเที่ยวหาพ่อบ้างนะ
嗯，
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป
你下有个
หรือไม่ก็พรุ่งนี้อาจจะพาไปเที่ยว
你下有个我们呢，我那个
三月碰下，一底下。
嗯
ไอ้นั่นเนผู้มือนะอปีนะโอ้ได้สู่ขว เอาเหมยลือติวนะ
嗯嗯
อยู่เสียใจนั่นอยู่สายมาอยู่แล้วก็พายอ่ะ
yeah
อืม
哎，你啥意啊？
อืม
嗯，
ก็ ในคณะรัฐศาสตร์เขา คณะดับเพลิงอ่ะ
你是说了，
嗯，
มีญาติไหมครับ มีญาติ
那呢？嗯
我也可不会，太说的。
嗯
他可能这个呢有没有这个了就哦，
嗯，
แฟนครับ
你要也吧，你给我买
嗯，我妈，
我买了就
嗯
嗯，你要，哎，啥个意啊？呀去，
嗯，
那么个菜呢？你，嗯，啥？哎呀，
我没西游呀，
嗯，
没西游呀，
你呀呀，
这个你们看这个二个啊，
嗯，我妈菜了，
嗯嗯，
我菜你也忘了，
他有阿爸，
嗯
也那也唱个卡哇，
嗯
那么个卡，
嗯，那个好，
嗯，他没听有钱啊，
嗯，没菜了，
我没有了，
那放个那给那我呀，
嗯
那我，
嗯，
嗯，
我的什么呢？
那么来，
嗯，
嗯。
这个什么呢？没有我。
อ๋อเกินนะ มือฝากแค่เดี๋ยวนะ โอเคแบบ
มันมาที่อ่ะ
ชั่วโมงนะชั่วโมงนะแต่
ในบักกี้วัว
มือเกี้ยวนะมือข้างสาสีละไอ้นั่นมือตีเด็นะ
อ่าง
อ๋อที่แบบอ๋อไอ้นะ
อืม
ทุกคนก็กินข้าวเหนียวนะครับพี่ๆ
อ่าง
ก็เขาบอกว่าอร่อยนะเพื่อเราใจก็
มันสวยนะ
<laughs> หยอกเล่นนะแต่ถ้ายามอ่ะ
อืม
หยอกยี่คุยนะพูมือสู้ใส่ มาแต่เดี๋ยวมันเนาะ
นั่นแหละ
แกตู้จ่าย แกแหวน นั่นมาแต่นี่อย่า
อืม
ไอ้น้องคุยชองก็
ไม่เจอ
ถอดได้ไหมน้องหญิง
เขาอ่ะ อะไร
ไม่รู้ว่าพี่จะเจอกันชัดหรือเปล่านะเพราะว่า มันเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะครับผม
เออเขาก็น่าซื้อเยอะ
อืมโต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 
เดี๋ยวคุยนะผมมือโชว์ก็คุยชองก็อยู่
อืม
ไอ้นะแกจี
อืม มาเสียละ
อ๋ออย่างเสียเหรอ
อืม
นี่นะครับพี่ๆเป็นแหวนนะครับพี่ๆเป็นแหวนเงินนะครับที่เป็นหางช้างนะ ก็ซื้อให้น้องหญิงนะครับ
อืม
เดี๋ยวโชว์กันนะนะพ่อตั้งไงใส่ ไม่เคยได้ใช้พี่ตัวนั้นมา
ได้ละเสียละ
อ๋อเนี่ยเสียเหรออ๋อ เสียเหรอ
ตะไลเงินเลยเพล
ไอ้เหี้ยนะมันแค่แรงกับข้าวขามันแค่นั้นนะเปิดขา
อยู่พอลงมาไทยล่ะ
อ๋อนั่นเปิดมาท้ายเหรอ
อืมเยโลตา
อ๋อเยอะนะเมีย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 เยอะนะมันทำเอาลืมมาอยู่อ่ะ
มาทาน อืม
เยอะนะทำลืมมาอยู่มันเดือดมา
ไม่ได้ละ
ในใจมันอยู่เอ๋ เดี๋ยวอ้วนลองเอ๊ะก็จะคุยกินว่าก็เชิญนะ
อืม
อืม
เยอะนะมาท้ายล่ะ
อืม
อ๋อนะมาขนาดนั้นเปิดขาไอ้น้องมาทายแต่งกับเขาเสียแทนแต่งเยอะ
โอ้
ไป
เอาไปโชว์เชีย
เอามีเท่าไหร่
อืม
เอามีไหน
หมูหรือล่ะ
มาแทนเอาไอ้ได้หมู
อืม
เนี่ยนะอยู่บ้านมาเอาไอ้กุ้นในร้านมา มันจะอย่างเอาไอ้ที่บ้าน
ใช่ละ
อย่าเอาเล่าเช่นเนี่ย
มันตายละ
เดี๋ยวน้องหญิงเดี๋ยว ถ้าพ่อจะกลับเลยใช่ไหม ทางเกียร์
อืม เลย
ไป ไปน้องหญิงเดี๋ยวท่านพ่อจะกลับละ
มันใครมันก็เข้าจะอ้อ
น้องหญิงเดี๋ยวน้องหญิงจะไปทำกับข้าวก่อนใช่ไหม
อืม
ท่าน ได้ไปแทนเศร้าเนี่ยเดี๋ยวแกไม่เยอะนะ
你看个靠啊。
อืม
ถ้า เออท่านเมื่อแต่กางเกงในพ่วงใส่ปะ เท่านั้นอ่ะ
啊。
กางเกงในพ่วงในช่อง เดี๋ยวท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยก็จะกลับแล้วนะครับพี่ แค่ไหนมานะอ่ะ
อืม
นี่นะครับพี่ท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ทางกีไปเจ้าแกไม่มา หลีเต้านะผู้มือนะหลีแจ้งความขึ้นนะอ่ะ
อืมได้แล้ว
เออชบาแกไม่มาอยู่นะผู้กี่
อ๋อ
ทุกคนก็พ่อน้องหญิงเนี่ยกลับแล้วนะครับ เดินกลับเป็นด้วยนะพี่ ท่านหายไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินไปดูท่านที่ว่า ท่านพ่อกลับไป โห พี่ FC เดินกลับไปไวมากเลยนะครับ เมื่อกี้นะผมเจอเดินแป๊บเดียวอ่ะ นะครับผมก็ เดี๋ยวผมนะครับก็จะ เข้าไปช่วยน้องหญิงทำกับข้าวนะครับพี่ๆนะครับผม พี่ FC ครับเมื่อกี้นะครับ น้องหญิงเนี่ยก็ได้ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะผมเนี่ยไปช่วยน้องหญิงนะครับแต่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้พี่ FC ดูนะครับก็ต้องขออภัยพี่ๆนะครับผม นะตอนนี้เนี่ย น้องหญิงเนี่ยก็อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนะครับพี่ๆก็ระหว่างรอน้องหญิงออกมาเนี่ยก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูช่วงเย็นนะครับตอนพระอาทิตย์เนี่ยตกดินนะครับพี่ๆต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามมากเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกพี่ FC นะครับว่าเรื่องส่วนตัวของผมเนี่ยก็ไม่อยากจะ มาอธิบายหรือว่ามาบอกให้พี่ FC เนี่ยได้ทราบกันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมบอกนะ ก็ผมเนี่ยได้เลิกกับ ภรรยาผมเนี่ยไปนานแล้วนะก่อนที่จะมาเจอน้องหญิงนะครับพี่ๆก็พี่ๆก็ ฟังผมพูดก่อนนะก็อย่าเพิ่งแบบด่าผมนะครับพี่ๆก็เขาอะ มีแฟนใหม่ก่อนผมนะครับ นั่นแหละทุกคนก็เรื่องส่วนตัวผมขอไม่พูดนะ ก็เข้าใจผมเลยนะก็ใครอยากด่าก็ด่าได้นะพี่ๆผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม หญิงเนี่ยก็อาบน้ำอยู่เนาะก็วันนี้ท่านพ่อก็มาหานะครับก็คือแบบ ท่านพ่อเนี่ย ก็เหมือนท่านพ่อเนี่ยมา ขอแสดงความยินดีกับผมนะครับพี่ นะครับ นี่เลยบรรยากาศดีมาก โหทุกคนนี่ก็เป็นฝั่งไร่พี่เล็กใหญ่นะ พิมพ์เสมเนี่ยเยอะมาก มีต้นมะพร้าวน้อยๆด้วยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติมากเลยนะครับผม ครับ โอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะผมเนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ดูคลิปผมเนี่ยจนจบนะครับก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ผมเจอ พี่ FC นะคอมเมนต์ด่าผมเยอะมากเลยนะทำไมถึงต้องทำแบบนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ย ผมอะเอาจริงนะทุกคนผมอะไม่อยากจะพูดถึงฝั่งนู้นนะครับพี่ๆนะฝั่งภรรยาเก่าผมนะครับผมเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดถึงนะครับเพราะว่า มันเป็นเพียงอดีตไปแล้วนะครับผมก็ปล่อยวางไปเลยเนาะเพราะว่ายังไงผมก็ต้อง ก้าวหน้าต่อไปนะครับ นะผมก็ต้องสู้เพื่อ ลูกสาวของผมนะครับพี่ๆนะครับก็คือผมเนี่ยยังไม่ได้มั่นหรือว่าแต่งงานกับน้องหญิงนะก็แค่แบบเป็นแฟนกันอยู่นะครับพี่ๆเป็นแฟนกันก่อนนะครับยังไม่ได้แบบ เนาะเอาง่ายทุกคนยังไม่ได้นอนด้วยกันนะครับผม บางทีอ่ะน้องหญิงก็ กลับไปนอนที่หมู่บ้านนะครับ นะบางทีแต่ว่าผมเนี่ยแค่ไม่ได้ถ่ายพี่ๆดูนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับใครที่ชอบก็ อย่าลืม1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมนะครับเดี๋ยวเรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ